ขณะนี้มีประชาชนที่ทราบข่าวได้เฝ้ารอทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจำนวนมากซึ่งกำลังเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งมายังโรงพยาบาลศิริราช เลขาธิการกกต.คาดว่าจะมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปทั้งในระดับคณะกรรมการสรรหา 11 ด้านและระดับจังหวัดไม่น้อยกว่า 2,000 รายชื่อโดยคณะกรรมการสรรหาจะเปิดรับการเสนอรายชื่อจากองค์กรนิติบุคคลในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ ตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทราแถลงจับชาวพม่าเรียกเก็บค่าคุ้มครองพ่อค้าแม่ค้าตลาดบ่อบัวรายวันวันละ 20 บาทรับสารภาพมีนายทุนชื่อเจ๊แดงให้มาจัดเก็บได้ค่าจ้างวันละ 350 บาทเตรียมขยายผลจับผู้ร่วมขบวนการ มีรายงานด่วนนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมแก๊ง 4 คนร้ายที่ปล้นรถขนเงินบริเวณหน้าโลตัสเอ็กซ์เพรสชลบุรีเชิดเงินกว่า 6 ล้านบาทได้แล้วเตรียมแถลงข่าวพร้อมรายละเอียดเร็วๆนี้
สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโตเอสซี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรามารีนคอลลาเจนไตรเปปไทด์ 10,000 มิลลิกรัม
ครีมกันแดดสำหรับผิวหน้าโปรเมดซัน SPF 50+.